ดียังไงฮะพี่แอด
ว่าไงครับ เจ็บอยู่บนได้จัดให้ครับว่าไงครับ
เราสักครู่หนึ่งครับผม
อย่าดึงพี่เดี๋ยวตกเวที อาสกาเลเกตเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้โอ้ยมักเนาะเงินไหลนะครับ เสกครับ
ครับผมนะสวัสดีพี่น้องด้วยแล้วกันครับผม
ครับผมอันนี้น้องชายผมครับน้องเสกครับผมพี่น้อง ครับ แอดอยากจะบอกว่านะครับพี่น้องนะครับ
ครับผม
เบียร์ช้างของเราที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่า
สุดยอดครับผมอันดับหนึ่งของโลกครับ
เหรียญทองระดับโลกครับสุดยอดจริงๆครับ ฮะกินแล้วภาคภูมิใจครับนะฮะ
เบียร์คนไทยทำเอง
เมียคนไทยทำเองชิบหาย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ นะครับเบียร์คนไทยทำเองวันนี้นะครับผมจะสาธิตให้ดูครับกินเบียร์แล้วเบียร์ที่นี่อร่อยยังไงอยากรู้
ครับผม
จับตาดูให้ดีเชิญครับ กินแค่นิดเดียวนะเอาแค่นิดเดียวพอนิดเดียว
นิดเดียวฮะนิดเดียว
คนละครึ่งกับพี่เขานะ เอาคนละครึ่งกับพี่เขา นั่นละ แอดกินน้ำแล้วก็เอาก้อนในพี่เขา คนละครึ่ง
แล้วอร่อยจริงๆครับมันอร่อยอย่างนี้ครับ
โอ้โหพี่แอดกูถามมึงหน่อยเหอะ
ทำไมครับ
มึงหิวน้ำมาจากไหนวะ มึงหลอกกินของเขาฟรีตลอดเลย
เราพิสูจน์ให้รู้ว่าเบียร์ของเรามันอร่อยอย่างนี้ครับ
ครับผม
ฮะ กินทั้งแก้วเลย
กินทั้งแก้วเลย
กินทำไมทั้งแก้ว
คนบ้าอะไรกินแก้วด้วยคุณพี่
เอาคืนพี่ชายด้วยนะกันแก้วครับ เดี๋ยวพบกับพวกเรากันต่อนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวจัดให้ครับสกาเลเก้นะครับสักครู่
เดี๋ยวได้แน่นอนครับผม
ฮะ
ช่วงนี้ครับ
น้องเสกครับ
ฮะว่าไงฮะ
ผมมีความลับอยากจะถามน้องเสกดีกว่า
ความลับอะไรครับผม
นะครับวันนี้มาเที่ยวที่ลูกทุ่งแบนด์นะครับพี่แอดอยากจะถามน้องเสกว่า จริงหรือเปล่านะครับที่กระแสเขาบอกว่าน้องเสกเนี่ย ติดยาครับ
ผมขอพูดตามความจริงครับผม
พี่น้องอยากฟังไหมครับ
ไหน
ถ้าพี่น้องอยากฟัง
มีแฟนคลับพิเศษไหม ก่อนอื่นเลยครับผมนะผมขอแนะนำตัวไปอย่างเป็นทางการครับ
บอกประชาชนไปเลยบอกพี่น้องเข้าไปเลยว่าน้องเสกติดยาจริงไหม
จริงๆนี่
ครับ
ผมนี่ก็ อยากจะบอกไว้ว่าเลย
บอกไปเลยครับ
ผมอยากจะรู้ว่ามันเอาข่าวนี้มาจากไหนครับ
ฮะ
ว่าผมติดยา
มันไม่จริงใช่ไหมครับ
มันไม่จริงเลยครับผมเพราะว่าเวลาผมเสพติดนี่ผมซื้อแม่งสดตลอดเลยครับพี่น้องครับ
ครับผม ชิบหาย
มันเอาข่าวมาจากไหนวะเฮ้ย
แล้วมึงติดแล้วอย่างเงี้ย
ไม่ได้ติดครับผมซื้อสดผมเอาเงินซื้อสดฮะ
โอ้โห
เม็ดละ300เนี่ยผมรู้เลย
เฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่
เป็นความจริงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ขังรวมนะบางขวางนี่ขังขวางขังได้เลยนะ
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอามาฟังกันต่อครับ
เอาเพลงนี้ช่วยกันร้องครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมาโชว์กันยาวๆเลย ฝากด้วย12 สิงหาหากว่าเธอผ่านมาได้ยินเพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นฉัน มาไปเจอคนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ ก็ฉันนั้นอยากให้เธอได้ฟัง ที่ฟอแต่โทรไปหาเธอ เรื่อยเปื่อย ในก็ยอมก็ใจชอบเธอ ไม่เบา แต่ใจเจ้ากลับไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุยตัวนี้ว่าไง ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร อยากจะบอกว่าพี่เสกดีดกีตาร์แล้วมือแดงเลยฮะ เสี้ยนตำมือ ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา โอ้อย่าโกรธเลยนะ คนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร และสุดท้ายที่ในหัวใจ มันร่ำร้อง อยากจะมองหน้าเธอ อยู่สักที ก่อนจะลาเธอไป คนนมดำหน้าตาดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ แต่มีหนึ่งคำ ที่มันค้างคาใจ คำพูดลูกผู้ชายฉันชอบเธอ โอ้ โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ